สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะในรายการ Singleplayer นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวใหม่นะผม game All Star เพิ่งอัปเดตใหม่เลยนะทุกคน ก็วันนี้จะมารีวิวตัวละครที่เรียกว่า เป็นตัวละครที่เก่าแก่มากนะฮะก็คือตัวละครจากยูยูฮาคุโชนะฮิเอนะผมร่างที่เขาเปิดเผยร่างที่แท้จริงออกมานะนี่ฮะเป็นร่างที่ปีศาจของเขานะเขาเป็นปีศาจหลายตาไงนี่คือร่างที่แท้จริงของเขานะฮะ โอเคครับปกติเขาจะใช้ร่างที่แบบเหมือนมนุษย์ใช่ไหมอันนั้นเป็นร่างแบบร่างยังไม่ปลดปล่อยไงนี่คือร่างแท้จริงของของเขานะฮะประมาณนี้นะฮะหน้าตานะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าโหดไหมครับตัวนี้นะฮะอันนี้เวลหนึ่งนะครับผมเวลหนึ่งนะฮะ damage อยู่ที่ห้าพันนะผมก็โจมตีเก้าวิโจมตีถือว่าเออช้าช้ามากๆนะฮะทุกคนโอเคอ่ะเสกออกมาเลยนะฮะทุกคนปึ๊บ ดูดิเป็นไง โอเคเป็นการพุ่งเข้าไปโจมตีนะทุกคน ดูใหม่ดูใหม่นะฮะ เก้าวิเก้าวินานนิดนึง <laughs> ปึ๊บโอเคครับเอฟเฟกต์ก็งั้นๆนะฮะโอเคอัพ หนึ่งพันนะเป็น damage หนึ่งหมื่นนะผมอัพ สองพัน เป็น damage สองหมื่นสามพัน นะผมอัพ สี่พัน นะครับเป็น damage สี่หมื่นหกพัน นะครับผมโอเคต่อไปเป็นท่าใหม่โจกันแบลดนะครับผม ห้าพัน นะเป็น damage เก้าหมื่นสองพัน นะเพิ่มระยะเป็นเจ็ดสิบนะทุกคนกับท่าใหม่นะทุกคนโอเค โอ้ท่าใหม่ท่าใหม่ท่าใหม่เป็นการต่อยอย่างนี้นะโอเคครับเอฟเฟกต์ง่อยๆมากเลยนะทุกคนโอเคต่อไปเป็น หมื่นสองพัน นะทุกคน เพิ่ม damage มาเฉยๆนะฮะต่อไปก็เป็น หกหมื่นหกพัน นะเพิ่ม damage มาเป็น สี่แสน หนึ่งหมื่นสี่พัน นะทุกคนระยะก็เป็นหนึ่งร้อยนะผมจากเจ็ดสิบนะฮะแล้วก็เพิ่มท่าใหม่เป็นจากัน Eruption Eruption อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้คืออัพก่อนนะฮะตันแล้วทุกคนปึ๊บมาทุกคนมามาดูกันว่าโหดแค่ไหนนะทุกคน โอเคเลือดเพิ่มเยอะเลยมาปึ๊บ โอ้เป็น เป็นยิงลำแสงออกไปแล้วก็โจมตีเหรอเนี่ยเป็นใช้ดาบนะทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ดูใหม่ดูใหม่ ดูใหม่ฮะดูใหม่ปึ๊บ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 อือหือควงดาบควงดาบควงดาบชวิงอือหือโอเคครับเท่เท่เท่นะฮะโอเคนี่เป็นคลิปรีวิวหกดาวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็ดดาวเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะทุกคนก็สำหรับวันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะผมจะชอบกดไลค์จะมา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  กด sub ไปเจอกันใหม่ part หน้าทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันจ้า ไปแล้ว